สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำ วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริดวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ โดยภาพรวมของตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนี ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง จุดค่ะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหก จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่จุดสามหก ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้นไทยนั่นเองค่ะ ราคาหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาก็โผบิน รับข่าวศาลแพ่งนะคะ ได้ยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ทำให้บอร์ดการบินไทยชุดใหม่สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ทันที กรณีที่ ห้า ผู้ถือหุ้น ได้มีการยื่นฟ้องเพื่อขอให้เพิกถอนมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี สองห้าหกแปด ทำให้บอร์ดการบินไทยมีกรรมการเป็น สิบห้า คนจากเดิมที่ สิบเอ็ด คนค่ะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสได้ออกบทวิเคราะห์นะคะ ให้ความเห็นต่อประเด็นนี้นะคะ ระบุว่ามีมุมมองเป็นบวกต่อไทยในระยะสั้น จากการที่บอร์ดชุดใหม่สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงด้านความต่อเนื่องของการบริหารและอำนาจลงนาม ทำให้การตัดสินใจ ตลอดจนการอนุมัติโครงการสำคัญของบริษัท มีแนวโน้มเดินหน้าได้ราบรื่นขึ้น เช่นการเช่าเครื่องบินลำตัวกว้าง เพื่อทดแทนฝูงบินที่เตรียมปลดระวางในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อรักษา capacity การให้บริการ และโครงการลงทุนศูนย์ซ่อมบำรุงหรือ เอ็ม อาร์ โอ ท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นต้น โดยบล.ฟินันเซียไซรัสค่ะ ยังคงแนะนำซื้อนะคะ ประเมินราคาเป้าหมาย สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยก็ออกบทวิเคราะห์ถึงไทยเช่นกันนะคะ โดยมองว่าแนวโน้มไตรมาส สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำไรปกติของไทยจะอ่อนตัวลง year on year หรือว่าเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนค่ะ แต่หากดูกำไรสุทธิดีขึ้นมาก เพราะปีก่อนขาดทุนรายการพิเศษ คาดว่าปี สองห้าหกแปด กำไรปกติจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เติบโต ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และมีกำไรสุทธิที่ สามพันสี่ร้อย หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท และมีกำไรสุทธิที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท จากกำไรพิเศษเทียบปีก่อนขาดทุน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และปี สองห้าหกเก้า คาดกำไรปกติที่ สองหมื่นเก้ พันสี่สิบเก้า ล้านบาท มาจากแนวโน้มรายได้ต่อหน่วยลดลง และค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ปรับอิง Price per book ลงเป็น สองจุดสองห้า เท่า ราคาพื้นฐาน เจ็ดจุดห้าห้า บาท ลดคำแนะนำเป็นขายจากถือ และยังมีปัจจัยลบจากหุ้นที่จะหลุด Silent Period ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า ค่ะ โดยหุ้นการบินไทยหรือไทยนะคะ ก็มาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมาที่ เจ็ดจุดสี่ห้า บาท เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ บวกไป สี่สิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสองหนึ่ง ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รวมถึงการรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ